さあ行こう、君と息を合わせて。
ชินบัดดี้ไฟท์
明日からは何を始めるの。迷う前に体動かしてみよう。友達増えてライバルもできたなら未来は忙しい。ふとした出会いは運命の時、抜け出し飛び出せ、走り出せ走り出せ、新しいこと始めよう。 Go 駆け抜けよう。夢だけは譲れない、君とならどこまでも行ける。追いかけて手を伸ばし限界に挑め。やりきって突き抜けて君と組めば無敵になれる。果てしなく続く果てない夢の道を行け。
เรียบร้อยค่ะ คู่ที่ 4 ของรอบแรก นักสู้เซไคบามารุเป็นฝ่ายชนะ
ขอบใจแรงเชียร์จากทุกคนนะ ไว้พบกันใหม่
ผู้พ่ายแพ้อย่างนักสู้คุโรอุสุไลลงจากสนามไปแบบไม่เป็นเดือดเป็นร้อนค่ะ
เป็นอันว่าจบรอบแรกแล้วจู
ผู้ผ่านเข้ารอบรองคือ 4 คนนี้ค่ะ คู่แรกจะเป็นริคุโอมาสโตะปะทะกับเซไคบามารุ ส่วนคู่ 2 เป็นมิคาโดะยูกะปะทะโฮชิโยมิสุบารุ
รอบรองชนะเลิศจะเริ่มในอีก3 วัน
ทุกคนอย่าลืมติดตามชมกันนะคะ
ตอนจุติเทพไฟฟ้าแห่งแสงอามาเทระสึ
รัน
รันรัน
ปิดเทอมฤดูร้อนที่รอมานานเริ่มแล้วนะ
รายการ Channel เลยมีคลิปพิเศษรับปิดเทอมเป็นการแนะนำ monster ทั้ง 3 ใน deck ของยูกะ เอาละพร้อมกันแล้วนะ
งั้นก็เริ่มกันเลย ตัวแรกคือกาด็อก
เป็น monster ที่สุขุมเยือกเย็นตัดสินใจในสถานการณ์วิกฤตได้ดีเมื่อกาด็อกลงสนามถ้ามีเผ่ามังกรเทพใบอื่นสามารถนำการ์ด2ใบบนของกองไปยัง gauge
ฉันจัดการเองด็อก
ยอดไปเลยกาด็อก
ต่อกันเลยนะ
กาแคท
อาจจะมีติดเล่นไปบ้าง แต่ถ้าถึงเวลาเอาจริงก็ร้อนแรงใช่ย่อย เมื่อกาแคทลงสนาม ถ้ามีเผ่ามังกรเทพใบอื่น สามารถนำการ์ดใบบนของกองเข้า gauge และได้จั่วหนึ่งใบ
ดีละลุยละแคท เมียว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 
ได้แล้ว พอแล้วล่ะกาแคท
และสุดท้ายก็คือกาเบิร์ด
โอ้
นี่กาเบิร์ดจะนอนทำไมเนี่ยแคท
โอ้ อะไรเหรอ
ตื่นได้แล้วแคท
โอ้
ขอท่าเท่ๆเลยนะแคท
รู้แล้วนะเบิร์ด ดูให้ดีนะดูอ่ะดูอ่ะ เหนื่อยแล้วเบิร์ด
เฮ้ย
ช่วยไม่ได้นะ มาขี่หลังฉันนี่ด็อก กาแคทช่วยฉันหน่อย
งั้นก็ได้แคท
ทางนี้ไม่ขัดอยู่แล้วล่ะเบิร์ด
เฮ้ย หมอนี่ไม่ได้เรื่องเลยฮะ นี่กาเบิร์ตอย่ากินแรงเพื่อนแบบนั้นสิเนี่ยนอกจากจะไม่ฟังแล้วยังหลับต่ออีกเหรอ
วันนี้จบแค่นี้ อย่าลืมติดตามคลิปต่อไป
เมื่อไหร่ยูกะคุงถึงจะนึกออกก็ไม่รู้เนาะ ยินดีต้อนรับค่ะ
พี่มิโกะยาโฮ
ออกใหม่ได้ตลอดเลยนะทานให้เต็มที่ได้เลย
ขอบใจมากนะ
อร่อย
คลิปล่าสุดสนุกมากเลยล่ะ
เฮ้อดูด้วยเหรอเนี่ย สนุกใช่ไหมะ
พวก monster น่ารักมากๆเลย
เฮ้อเอาไงดีเนี่ย
ฮะ
อะไรเหรอครับพี่
อยากสู้อุ่นเครื่องเลยลองชวนซูบารุกับมาสโตะดูน่ะ แต่ว่า
ของแบบนี้อย่ามาชวนกระทันหันสิ
จัดไป ก็อยากบอกแบบนั้นนะ แต่นี่เป็นการดวล เอาไว้เจอกันรอบชิง
คนอื่นๆก็ลองถามดูแล้ว ไม่มีว่างสักคน
ถ้างั้นก็สู้กับพี่ดันมาสิครับ
ไม่เอา คือว่าก็แบบจริงด้วยเด็กยังไม่พร้อมนะ
งั้นเหรอครับ
ตอนนี้กำลังวิจัยวิธีสู้แบบใหม่ เลยยังไม่พร้อมเท่าไหร่อ่ะ
โอ้ วิธีสู้แบบใหม่เหรอ จริงด้วย นึกอะไรเจ๋งๆออกแล้วล่ะ
เอ๊ะ อะไรเหรอ บอกฉันหน่อยสิยูกะคุง
ฉันกับยูกะรู้จักกันตั้งแต่เข้าชั้นประถมที่ไอโบกาคุเอ็นแล้วน่ะนะ
ไอโบกาคุเอ็นมี fighter เยอะแยะเลยใช่ไหม
อ้าวคนเก่งๆก็มีเพียบเลยแล้วนะ
สุดยอดไปเลย
อะไรเหรอครับ
เหมือนจะลืมอะไรสักอย่าง
อะไรล่ะครับ
มันนึกไม่ออกนี่สิ โอ้
เฮ้ยสนุกมากเลย
แบบนี้ดิตรงนี้แล้ว
แบบนี้
ตามมาแล้ว
นี่ก็แบบนี้นะ
มาทางนี้แล้ว
ฮะฉันน่ะนึกอะไรเจ๋งๆออกแล้วนะ
เอ๊ะอะไรเหรอ บอกฉันหน่อยสิยูคุง
อ๋อ อย่าบอกนะว่ามี่จัง
ในที่สุดก็นึกออกจนได้ใช่ยา
เอ๊ะอะไรเหรอบอกผมหน่อยสิ
ใช่ยาใช่ยา
โอ้ยูกะกับมิโกะรู้จักกันอยู่แล้วเหรอ
อ๋อเรียนอนุบาลมาด้วยกันน่ะ
แต่ว่าอยู่คนละห้องนะ
พอเข้าประถมฉันก็ยังกลับไปเล่นที่นั่นบ่อยๆนะ
เฮ้
ฮารุคุงก็อยู่ด้วยนะ
จริงเหรอครับ
แต่ยังเป็นทารกอยู่เลยคงจำไม่ได้หรอก
ครับไม่ได้เลย
ตอนที่ดูรันกา Channel ครั้งแรกก็นึกออกเลยว่าต้องใช่ยูคุงแน่
แล้วทำไมถึงไม่บอกล่ะครับ
ก็ฉันอยากให้ยูกะคุงนึกออกเองนี่นะ
เอ้า รันมาล่ะ
วันนี้ก็ไม่เจอบัดดี้แรตามเคย มิโกะจังคงรู้จักยูกะในมุมที่เราไม่รู้แหง เพื่อนสมัยเด็กเหรอ
รันมาเป็นไงบ้าง
เหมือนเดิมเกลือตลอดศกเลย
งั้นเหรอ
อ้าวฮารุกับมิโกะจังล่ะ
อ๋อเห็นบอกว่ามีร้านอื่นที่อยากแวะด้วยนะ
พี่ครับ
เออฮะ
เกิดเรื่องแล้วพี่มิโกะเขา
ดาดานถึงคราวท่านดาดานออกโรงนี่คือคลิปดาดาน Channel ประจำวันนี้ จะเป็นการชวนมิโคโนะมิโกะจังคนสวยมาทำคลิปเจ๋งๆด้วยกัน
เดี๋ยวสิแบบนี้ไม่ได้นะ
ฉันเป็นผู้ช่วยของรันกา Channel อยู่แล้ว
ว่าไงนะ กล้าดียังไงมาพูดชื่อรันกะ Channel ต่อหน้าฉันน่ะ แบบนี้ต้องโดนลงโทษให้สาสม
มิโกะจัง
เจ้าเปียกนั่น
ใครก็ได้ ช่วยด้วย
เงิน
ฉันก็คือเทพไฟฟ้าแห่งแสงอามาเทระสึส่วนเธอคือบัดดี้ของฉันสินะชื่ออะไรเหรอ
มิคาโนะมิโกะ ค่ะ
มิโกะจังเป็นชื่อที่ดีนะขอฝากตัวด้วย
พี่มิโกะเปิดได้ buddy rare แล้วล่ะ
มิโกะจังคนน่ารักได้บัดดี้ที่สวยเลิศน่าสนใจขึ้นอีกเป็นกองเลย
เธอหลับตาสิ
ประทับร่างมิโกะแล้วสินะ
คนที่กล้ามาข่มขู่บัดดี้ของฉันจะต้องได้รับการลงทัณฑ์
เงย ฝากไว้ก่อนเถอ
จากนี้ขอฝากตัวด้วยนะ มิโกะจัง
ฉันนะอยากได้พี่สาวมาตั้งนานแล้ว ก็เลยดีใจมากๆเลยที่ได้คุณมาเป็น buddy นะ
ว้าว งั้นฉันจะเป็นพี่สาวให้เองนะ
จริงเหรอคะ
มิโกะจังชอบสัตว์อะไรเหรอฮะ
ชอบน้องเหมียวใครๆก็บอกว่าฉันเหมือนแมว
ว้าว <laughs> ให้พี่สาวจัดการเอง
น่ารักจัง
ถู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 
จริงด้วย ตอนนี้พี่กำลังหาคนฝึกฝีมือด้วยอยู่นี่ ก็สู้กับพี่มิโกะสิครับ
เออ
เห็นด้วยสุดๆยูกะคุงมาสู้กับฉันนะ
การ์ดใบนี้น่าจะเหมาะกับเด็กนะ
ฮะ พี่สาวรู้ละเอียดจัง
อะแฮม
ใบนี้ล่ะ
skill ของการ์ดใบนี้นะ
พี่มิโกะได้ buddy ที่ดีเลยนะครับ
เมื่อกี้มิโกะเข้าทรงอามาเทระสึด้วย น่าสนใจสุดๆเลย
นั่นสิครับ
จะจัดเป็น deck แบบไหนดีนะ นี่รันมะนายว่าไง
กาเบิร์ดเหรอ เจ้านี่โดนทุกคนล้อมาตลอด แต่แถวๆนี้มีฉันคนเดียวที่ไม่มี buddy กับเขาสักที คงอยู่ระดับเดียวกับฉันละมั้งเนี่ย
รันมะ
ฮะ ฉันขอไปตั้งกล้องก่อนนะ
ที่ใดมีบัดดี้ไฟ ที่นั่นมีนานานะอีออน วันนี้เป็นศึกระหว่างเทพแห่งเกมมิคาโดะยูกะกับ fighter สาวสวยที่เพิ่งเปิดเจอ buddy rare วันนี้ นักสู้มิโคโนะมิโกะค่ะ
เป็นเพื่อนสมัยเด็กก็ไม่ออมมือให้หรอกนะ
มันแน่อยู่แล้ว
ปัดเป่าสิ่งอัปมงคลและพิทักษ์รักษา ลูมิไนซ์ ประกายฟ้าผ่าสวรรค์
กองทัพมังกรที่มีพลังแห่งเทพจุติลงมาแล้ว ลูมิไนส์ มังกรขั้นเทพ
บัดดี้ไฟ เร สเดอะแฟลกคาตานะวอล
Raise the Flag Dragon World
เทพไฟฟ้าแห่งแสงอมาเทรัส
กาแกทัวดราก้อน
Draw Charge and Draw สวมใส่กระดิ่งคังุระแห่งการบูชา เฮ้
นักสู้มิโกะสวมใส่กระดิ่งคางูระแห่งการบูชา แล้วโจมตีใส่นักสู้ยูกะทันที
จบ turn ของฉันแค่นี้
พี่ก็สู้เขานะครับ
ดีละ ถึง turn ของฉันแล้ว Draw Charge and Draw อ๋อฮะ อะไรนะ
นี่ turn ของพวกเรานะ
เข้าซอง buddy
อะไรกัน นักสู้มิโกะประกาศเข้าส่ง buddy ใน turn ฝ่ายตรงข้ามเฉยเลยค่ะ พี่มิโกะสุดยอดเลย
ตอนสู้ก็เข้าทรงได้ด้วยเหรอ
การเข้าทรง buddy ทำให้ defense ของฉันกลายเป็น 8,000 ถ้า power ของพวกเธอไม่ถึง 8,000 จะไม่สามารถทำ damage ใส่ฉันได้
ดูเหมือนนักสู้มิโกะจะใช้ skill ของกระดิ่งคางูระสวมใส่อามาเทราสึที่เป็น buddy ในฐานะ item ที่มีพลังป้องกันค่ะ
แบบนี้นี่เอง
ยังไม่ค่อยเข้าใจเท่าไหร่อ่ะแต่ระวังด้วยกันละกัน
โอเค เอากาเบิร์ดไปช่องซ้าย เอากาด็อกไปช่องขวา เอากาแคทไปช่องกลาง
ถึงตาของมีแล้ว โอ้เมื่อกี้ไม่นับนะลุยระเบิด
เรียกใช้ฉันสินะ วางใจได้เลยด็อก
จัดไป เตรียมลุยละแคท
skill ของอามาเทราสึทำงาน defense เพิ่มขึ้น 4,000 กลายเป็น 12,000
แคทด็อกเบิร์ด link attack ใส่ fighter
ได้พิธีกรรมกระจกวารี พลังชีวิตเพิ่มขึ้น2หน่วยจาก skill ของกระจกวารี
การเข้าทรงนี่สุดยอด จบ turn ของฉันแค่นี้
มิโกะจังเป็นร่างทรงที่ยอดมากเลย
ร่างทรงคืออะไรเหรอครับ
เอ๊ะ
ผู้ที่สามารถให้เทพเจ้าและวิญญาณเข้ามาอาศัยในร่างตัวเองได้ จะเรียกว่าร่างทรง
พี่ซูบารุ
ไม่เสียชื่อเทพแห่งการเรียน รู้ทุกเรื่องจริงๆด้วย
มาซาโตะ
ซูบารุเขาอยากเห็นยูกะสู้ด้วยตาตัวเองนะครับ โอ้ มาสโตะก็เหมือนกัน
skill ของกระดิ่งคางูระเข้าส่งไฟฟ้าจอมอาละวาดซูซาโนโอะจากมือ
ฉันคนเดียวแกร่งเท่าคนร้อยคนประทับร่างมิโคโนะมิโกะ
เข้าทรงอีกแล้วอ่ะ ถึงไม่ใช่ buddy ก็เข้าทรงได้สินะครับ
เข้าอสูรไฟฟ้าผู้พิทักษ์โคมาจิไปช่องซ้าย
จัดการให้จบๆ จะได้รีบครับ
พลังชีวิตเพิ่ม2หน่วยจาก skill ของโคมาจิ จากนั้นเข้าอสูรไฟฟ้าผู้พิทักษ์โคมาอิจิไปช่องขวา
ผมขอทุ่มเททุกอย่างเพื่อท่านมิโกะ
skill ของโคมาอิจิ power เพิ่มขึ้น 3,000 critical เพิ่ม1หน่วย จากนั้น skill ของซูซาโนโอะทำงาน จ่ายพลังชีวิต1หน่วย ได้รับ skill Penetrate และ Triple Attack
Triple Attack อย่างนั้นเหรอ
เริ่มที่แกก่อนเลย
เอ๊ะ
ว้าว
หมดโหมดซะแล้วเหมียว
Penetrate ด้วย
Penetrate ไป4 damage ถ้านักสู้ยูกะโดนอีก2ครั้งก็แพ้เลยค่ะ
รอบที่สอง
ไรชินโล่แห่งมังกรเขียว
รอดไปนะแต่รอบสามไม่รอดนะ
ไรกาแพรี่
นักสู้ยูกะใช้เวทมนต์ป้องกันการโจมตีของซุซาโดโอะได้2ใน3ครั้งค่ะ
โคบาจิโจมตี fighter
โอ้แค่ซัดเที่ยวร่วงก็พอใช่ไหม
ต่อด้วยโคมาอิจิ
จะลุยสุดพลังแล้วครับ
จบ turn ของฉันแล้ว
สุดยอด มี่จังเก่งเป็นบ้าเลย
เข้า turn ของนักสู้ยูกะ นักสู้มิโกะเข้าทรงอมาเทรัสึอีกครั้งด้านนักสู้ยูกะ buddy call กาก้าไปช่องขวา จากนั้นสวมใส่กาเบลดค่ะ
ไร Dragon Blade
เจ็บใจชะมัดเลย
คราวหน้าต้องทำให้ได้
skill ของอมาเทระสึทำงาน พลังชีวิตเพิ่ม2หน่วย defense เพิ่มขึ้น 4,000
กาก้ากาเบิร์ด link attack คู่กับฉัน
ให้อยู่นะเบิร์ด
เย้
เอานี่ไปกินเบิร์ด
พิธีกรรมกระจกอัคคี
Link Attack ไม่ได้ผล แต่กาก้ากับกาเบดมี double attack ค่ะ
โอ้เจ็บจังเลยเบิร์ดเจ็บจัง
กาก้านาย link attack กับฉัน
ด้วยความยินดี
โอ้ กาแกนทัวร์ดราก้อนจีโบทำงาน เชน กาแกนทัวร์ดราก้อน Blast Mode
Blast Mode
มาแล้ว
ขอขัดจังหวะเพื่ออธิบายสักครู่ ที่จริง power ของกาก้าใน Blast Mode คือ 10,000 ส่วน defense ของอามาเทระสึคือ 12,000 ถ้าเป็นปกติคงโจมตีไม่เข้า แต่ว่า
มีอยู่นี่ด้วยเบิร์ด เฮ้ย ตอนนี้เริ่มง่วงอีกแล้วเบิร์ด
ถูกต้อง เพราะกาเบิร์ดมี skill เพิ่ม power ให้ 3,000 power ของกาก้าจึงกลายเป็น 13,000 นั่นเอง
กาก้าโจมตี fighter เลย
ด้วยความยินดี
Double attack Final Phase ไรชินกาแกทัว Punisher ไม้ตาย ชินกาแกนทัว อานิชา
จบเกม ผู้ชนะมิคาโดะยูกะ
ผู้ชนะ ฉันเอง
ยอดเยี่ยมมากยูกะ
นี่จัง สนุกสุดๆไปเลยล่ะ
ฉันก็เหมือนกัน
ไว้มาสู้กันอีกนะ
พี่สาวขอบคุณมากเลยนะ
แพ้ซะแล้วล่ะ ฉันมันไม่ได้เรื่อง โธ่
พี่สาว
นี่รันมา เป็นยังไงบ้าง ถ่ายไว้เรียบร้อยใช่ไหม
อ๋อชัดแจ๋วทุกมุม เดี๋ยวจะเอากลับไปตัดต่อ จะได้ออกมาเป็นคลิปสุดปัง
ยอดเลย
พี่ครับ เกิดเรื่องอีกแล้ว
พี่สาวคะ ออกมาเถอะค่ะพี่
อามาเทระสือไม่ยอมออกมาเหรอ
เรียกเท่าไหร่ก็ไม่ยอมออกมาเลย
ดูเหมือนว่าคงจะอับอายที่สู้แพ้น่ะนะ
ทำยังไงดีล่ะยูกะ
อ๋อฉันนึกอะไรเจ๋งๆออกแล้วล่ะ
เคยอ่านเรื่องค่ำคืนแห่งรถไฟทางช้างเผือกไหม
ยังไม่เคยอ่านจริงจังเลยล่ะค่ะ
ถ้างั้นต้องไปหาอ่านแล้วล่ะนะ เป็นนิยายที่สนุกมากเลย ฮะ
ผมรู้หมดแล้วนะรุ่นพี่ ตั้งแต่นั้นมาก็ไม่มีวิวาทกับใครเลยนี่นะ
เออ โอ้ย น่ารักจังเลย
เฮ้ย
โหเนี่ยน่ะเหรอ
ทาโกยากิสไตล์มิคาโดะที่กาก้าภาคภูมิใจสินะครับ
ใช่แล้ว อร่อยสุดยอดเลยนะ
ขอลองดูสักคำก็แล้วกัน
นั่นสินะ งับ
ถ้าเห็นทุกคน happy กันแบบนี้อามาเทระสึน่าจะยอมออกมานะ
สุดยอดเลยยูกะคุง
ว่าแต่รันมะมาช้าแฮะ โอ้ อ๋อรันมะโทรมา นี่มัวทำอะไรอยู่เนี่ย
โทษที พอดีไม่คิดว่าวันนี้พ่อกับแม่จะอยู่บ้านนะ
แล้วว่าจะออกไปทานข้าวกัน3 คน โทษทีนะ วันนี้คงไปไม่ได้แล้วอ่ะ
งั้นเหรอ เข้าใจแล้วล่ะ เอาไว้โอกาสหน้าแล้วกันนะ
ฝากทักทายทุกคนด้วยนะ
ถ้างั้น ในโอกาสปิดม่าน ABC ครับรอบแรก ชนแก้ว
ชนแก้ว
ขอฉันร่วมวงด้วยสิ
ยอมออกมาแล้วล่ะ ขอฝากเนื้อฝากตัวอีกทีนะคะพี่สาว
ทางนี้ก็เหมือนกัน ถือ
ดูจะไปได้สวยนะ
อ๋อ
รันรัน
รันรันโบร
ทุกคนวันนี้พวกเราก็จะมาแนะนำการ์ดสุดพิเศษตามเคย
การ์ดที่จะแนะนำวันนี้ก็คือนี่ กาแกนทัวร์ดราก้อน Blast Mode เป็นอีกร่างของกาแกนทัวร์ดราก้อนที่มี skill Double Attack ที่จริงเริ่มมาจะมี3 critical แต่ใน turn ที่ลงสนามจะได้เพิ่มเป็น4 critical และถ้าลงสนามด้วยการ GEVO แล้วก็ การโจมตีจะไม่ถูกยกเลิก ความเสียหายจะไม่ถูกลดทอนด้วย
ร่างของกาก้าที่เน้นการโจมตีที่สุดก็ต้องยกให้ Blast Mode เพราะโจมตี4 Critical ได้2ครั้ง แปลว่าทำได้ถึง8 Damage ถ้าช่องกลางอีกฝ่ายเปิดก็จัดหนักได้เลย
การ์ดวันนี้เป็นยังไงกันบ้าง ทุกคนลองใช้การ์ดนี้สร้างเป็น deck ที่สุดยอดกันดูนะ
ถ้างั้นก็อย่าลืมติดตามคลิปต่อไป
อย่าลืมติดตามคลิปต่อไป
Days 遊び心で Enjoy Days 学びまくって Study Days 体動かして Jumping Days 集合毎日がミラクル的 Funny Funny Days 君が得意なもの教えてくれないかい。どんなものでも great、それは君の個性だ。目指せ常識破りのカード、今日も一緒に爆熱 Fight Days 遊び心で Enjoy Days 学びまくって Study Days 体動かして Jumping Days 集合 Days それぞれの能力で世界に笑顔増やせ、みんなの絆生み出すワンダラー、毎日がミラクル的 Funny Funny Days コールみんなで Funny Funny Days。
ฮีโร่ร่างยักษ์ปริศนาคอสโมแมนตัวจริงของฮีโร่ที่คอยปกป้องโลกก็คือ ตอนต่อไปปกป้องสันติสุขของโลก ยอดมนุษย์กาแล็กซี่คอสโมแมน ไปลุยกันกาก้าบัดดี้ไฟ